สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาชมกับคนขุดมันนะคะ <laughs> มันที่ปลูกเอาไว้
ใครบอกไม่มันมันแน่ๆนี่ขุดมันครับขุดเป็นเพลินครับขุดมันแล้วครับ
ลูกใหญ่มาก โอ้โห โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่ตรงไหนเนี่ย
<laughs> บ่หน่วยใหญ่มันไปแล้วเด้
มาลุ้นลูกนี้กันนะคะ อุ๊ย ทำไมอยู่น่าสงสารจัง
เอาก็หน่วยใหญ่มันไป
ลูกนี้ใหญ่ที่สุดนะคะ
หาตรงอื่นที่ครับ โอ้นี่ไงกิ๊บมา เยี่ยมเด้งขึ้นมาเองเลย
เสนอตัวอยากออกมาค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
มัน
เอามาเอง
ไม่น่าจะลูกใหญ่นะ
เออดึงขึ้นนี่เออ ลูกใหญ่อยู่
นี่สับตรงนี้เลย
นี่ลูกหนึ่ง
โอ้โหลูกนี้ ลูกนี้ ใหญ่นะคะลูกนี้
ปลูกต่อ
มีลุ้นมีลุ้น
เงาไปเลย
โห ลูกเดียวกันเหรอ
อุ๊ ขาดเลย
อือหือขาดเลยอ่ะ
นิดเดียวหน่อยๆ คุณไปบ้านแม่เขาไปเฮ็ดของหวาน
เราก็พาไปรวมกองกัน แม่แล้วมันนี่เขาใช้ทำอะไรกินนะ
ทำบวชกล้วยบวชไอ้มันบวช หรือว่าขนม หรือว่าอะไร กับข้าวก็ได้
ทำข้าวอะไรอ่ะ
เราแกงผูปลาแกงอันนั้นเขาก็ใส่ได้
มีกับข้าวที่ทำจากมันด้วยเหรอ อ๋อ โอ้โห อุ้ยมีอีกแน่เลยอ่ะ
ลองดูสิ
นั่น
เออใช่
เห็นนะเมื่อกี้ น้องน่ารัก
น่าจะไม่มี หมดแล้วมันเริ่มเล็ก มันใหญ่ มันขึ้นเองเลย
อันนี้ปลูกมาประมาณกี่วันกี่เดือนกี่ปีคะเนี่ย
3 เดือน
ประมาณ3 เดือน
อืม
3 เดือนก็ได้กินแล้วค่ะทุกคน
อืม
เราดึงออกมาเลยได้ไหม
ได้ดึงเลย
แต่มันต้องตัดเลย
เห็นไหม เห็นไหมอ่ะ อันนี้มันยาว
กำลังงามได้ที่เพราะว่าได้น้ำเมื่อวาน2 วันก่อน จะเด้งขึ้นมาเลยเหรอ
ขึ้นมาเองเลยเห็นไหมว่าต้องขูดยากเลย
มันบอกว่าฉันจะไล่ไปเที่ยวแล้ว
อันนี้เป็นมันม่วงนะคะมันม่วง
ตายไหมถ้าแตกไม่รู้มันเห็นไหม
โอ้โห
ดึงขึ้นดิ
อุ้ย
โชคดีจังวันนี้ทำอะไรก็มัน
อันนี้ก็ฝังลงไปใหม่ เดี๋ยวค่อยมาขุดต่อน่าจะมีอีกแต่ว่าอย่าเพิ่ง
อันนี้ลูกใหญ่เท่ามือเลยค่ะ ลูกใหญ่มาก
เอาเลยอันนี้ มันพ้นมาเองเลยนะ อย่าอันนี้เอาไป น่าจะพอแล้ว
โอ้สองลูกถือยังไง
พอแล้วแหละ มากแล้วเดี๋ยวมันแตกอีกก็
เต็มมือเลย สองลูก อุ้ยมันหล่น โหระพาพริก
มะเขือ
มะเขือก็มีนะคะ
กำลังออก
กำลังงามเลยค่ะ
ถ่ายดูดูก่อนสิ
แม่อยากโชว์นะคะนี่ ความภูมิใจของ เขา พืชผักสวนครัวค่ะ มันหัวโตมากค่ะทุกคน เราได้มาหลายลูกนะคะ แต่ว่าลูกสองอันเนี้ยคือมันจะใหญ่ที่สุด
ไปเอาดินบ่ภาษา
ว้าย น้องหล่นนะคะ นี่ลูกนี้ก็โต แต่ว่าลูกนี้จะ ไซส์ใหญ่กว่า โหลูกนี้ โตมาก แต่ดูผิว ผิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นี่แหละ
ธรรมชาติทิพย์ไม่ได้ใส่ยา
ธรรมชาติแบบไม่ได้ใส่ยานะคะ แม่บอก
ออร์แกนิก
คือข้างในเนี่ยเขาจะม่วงเลยนะ เอาไปต้มกินดูแล้ว เนี่ย เอาไปต้มกินดูแล้วค่ะ นี่ผิวข้างในเขาจะเป็นสีแบบ สีม่วงเลย ก็เพราะว่าเปลือกข้างนอกมันม่วงหรือเปล่า เออ น่าคิดนะ เยอะมากๆ เราจะแบ่งไปให้ บ้านญาติๆกันนะคะ ปลูกมา3 เดือนนะคะ พ่อบอกปลูกมา3 เดือน อันนี้ลูกกลมนะคะ น่ารักทุกคน แต่ว่าลูกนี้ โอ้โห คือมันเยอะมาก มันตก นี่ ลูกนี้คือแบบ ใหญ่มากอะ ดู เท่าแขนของเราเลย ใหญ่จริงๆค่ะ ประชันกันนะคะ แต่ว่ามันก็ใหญ่แล้วก็อ้วนคนละแบบ คือสีมันน่ากินมากค่ะ เราชอบมันสีม่วงมาก แม่มันหวานไหมเนี่ย ถ้ากิน
หวานจ้ะ
หวานนะคะ หวาน คือน่ารักหมด ได้มาเยอะมาก เราจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ ลูกกลมๆแล้วมันดูน่ากินเนาะ คือเยอะไหม เยอะ นี่ยังไม่หมดทั้งสวนนะ อันนี้แค่สวนหนึ่ง เก็บมาเรื่อยๆค่ะ อยากกินอีกก็ค่อยไปเก็บอีก โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย